ก็เป็นการมาคุยกับพรรคพวกนะครับว่าเราจะมีส่วนช่วยสังคมช่วยชาวบ้านได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ได้คิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราได้มีข้าวนะครับมีของแห้ง มาแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มีอาหารซึ่งเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับเราก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปเนี่ยมาให้กับพี่น้องที่ประสบความเดือดร้อนหรือมีปัญหาตอนนี้อย่างน้อยที่สุดก็ช่วยบรรเทานะก็เลยคิดขึ้นมาแล้วก็มีการรวมพวกรวมกลุ่มต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้มาดำเนินการตรงนี้แล้วก็ เราจะดำเนินการตรงนี้นะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับทุกเสาร์อาทิตย์เราจะแจกอาหารจนกระทั่ง ที่คุยกันในเบื้องต้นนะครับจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็เชิญชวนนะครับพี่น้องที่อยู่แถวนี้นะครับที่อยู่ตรงไหนที่จะ เข้ามาร่วมกับเราหรือเข้ามารับในส่วนของอาหารกล่องตรงนี้นะครับยินดีให้กับทุกท่านเลยครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าเราอาจจะลงไปชุมชนเพราะบางทีบางคนคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆก็อาจจะออกมาไม่ได้หรือว่ามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันมีหลายส่วนนะครับในส่วนของผมเนี่ยผมก็ประสานกับทาง ซี พี เอฟ นะในการที่จะไปเข้าตามชุมชนต่างๆอย่างวันที่เจ็ดนี้ครับก็จะไปบางกอกน้อยนะครับบางพลัด อ่าแล้วก็จะไปทางบางเทียนบางบอนนะครับอ่าเราจะทำอย่างนี้ไปทั่วครับนะตรงไหนที่ มีความประสงค์แล้วก็ร้องขอมาเนี่ยเราก็จะไปดำเนินการไปช่วยตรงนั้นด้วยครับ
ตรงนี้สถานการณ์โควิดตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็เริ่มลดลงอย่างวันนี้มันก็มีแค่หกคนตรงนี้ทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประเมิน หลัง